สบายดีพี่น้องโอ้ยทางนั้นก็ยังเร่งคนเขาที่เสาขนาดเลยพี่น้อง
เรื่องเขาฮะ
เขาเจ้าก็พาออกไปพาออกจากแล้ว มาเฮ็ดกินพี่น้องขึ้นมาแต่ทงหน้า ลาบไก่นี่ ไก่ที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้แล้ว ซื้อให้ตัวหนึ่งเขาก็มาลาบกิน ตอนเช้า จะได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี ซื้อ ไก่ให้ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็พอได้ลาบแล้วก็ต้มต้มไว้กินตอนเที่ยงวันนี้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็สิปั่นมื้อแลงคือกันเฮาก็สิปั่นมื้อแลงพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ นี่แหละ เตรียมกินข้าว ตักก็เด้อ ไปหาหน่อไม้เช้านี่พี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้ก็พาออกไปพามาเกี่ยวข้าวนี่หน่อไม้ก็ ขึ้นเอาอยู่เทิงกอพู้นแหละ ได้หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้บ้าน หน่อไม้ไผป่ามันบ่มีแล้ว ผู้ใดนะเฮ้อผู้ใดดีนะเฮ้อ
สบายดีลูก
สบายดีไหมสบายดีไหม
สบายดีปะลูก
สบายดีแน่ไว้
<laughs> ยังอย่าเผ็ด
ตบมือแปะๆเร็ว
อ่ะตบมือแปะๆตบมือแปะๆ
แปะๆเร็ว แปะๆเร็ว
ตบมือแปะๆอ่าไปอ่ะไปไปไปลูกไปลูกไปทางใด ไปมื้อนี้สิกินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยังลูก กินบ่
ลาบไก่พี่น้องเอ้ยมา นี่จะเป็นต้มไก่มากินไก่ช่วงนี้กินแต่ไก่
แซ่บแซ่บเลย
นี่กินข้าวน้ำกันมาเด้อ
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวเด้อ
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
ไปดีเด้อไปดีเร็วงามๆเร็ว
หิวแล้ว
ทุทุสบายด
เอี อ
โอ้ยท่านนะ <laughs> ได้สบายไหมคะลุง
จริงจริงเถอะด้วยค่ะ
จำนักก็เอา
จริงจริงเถอะด้วยผม
อืม
จริงจะไปลูกดู
ยิ้ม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  เอ้ยยิ้มในเห็นว่าตะแขว รู้จักได้ยิ้มก็ได้ สบายดีพี่น้องเฮ้ยสบายดีไว้สบายดีไว้
สบายดีสบายดีรอรอสบายดี
เร็วๆ สบายดีไว้
สบายดีทุทุ
สบายดีไว้ กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันเนาะ เนี่ย
สุดยอดเลยไก่พัน
อืมนะ
ยับ
ขอบคุณคุณยายใจดีหลายเด้อซื้อไก่ให้
ขอบคุณได้เด้ออย่าซื้อไก่ให้ก็ได้กิน
พอได้กินยำเกี๊ยวข้าว
อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยเด้อ
ขอบคุณครับเด้อขอบคุณครับมาทำกันไปกินตับนี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แหนดบรรยากาศเราแหนดบ่ตัวบ่แหนดเป็นได้ดอก
งามกันแล้ว
ได้เหรอ
กูไปใช่
คือก็ถ้าคือยืนหัว
เดี๋ยวโน่นนั่นมึง
เป็นบอลโยนคือยืนใช่เหรอ
เออ
คือยืนใช่แบบงามบ่
ยังอีหยัง อืม
ก็ไปแหย่แท่งไปได้เนาะ
อืม
ขันถูกแล้ว
บ่เหนียวแห้งไปตัวหนาตัวแหย่ตัวเป็นแกน
พอปีพอลุงเลย
นี่ที่โจ้ไฟป่ามันจะหนาน้ำถั่ว มันแข็งมาข้าคอลูก
อืม
งานบ่ได้กินบ่ไหว โอ้ทอดมา บ่แพงงัว
สักหน่อยเลย
นี่ก็ยังพอแห้ง สองสองยังคุ้มมันยังมันยังมีหลายอ่ะ
เนี้ยคุ้มเดียวสนะยังค่ะ
ตัวหนึ่งช่องกุ้งมันมันมันกินนะแม่
งัวกินบ่เลย คำมันย่างเบิดถึงบ่เว้าเต็มที่สนะ
ก็แบบเรื่องนี้ก็ว่ากินค่ะบ่บ่ได้เนาะ
มันกินว่าหาปูเขาเด้
แต่มันแตะ มันกินกินบ่พักเลย
ทำแตงเขาบ่กิน อืมกินผักเหรอ มือผม
อืม
ใส่หัว
อืมใหญ่คือกันเด้อ
ธรรมดาพอดี
อืม
ได้ยัง
เพลงหัวนะ
ฟังเพลงกับพังเนี่ย ฟังเพลงกับพัง ฟังเพลงไว้
โอเคบอกว่าเร็ว
เดี๋ยวไปทีไปลุงดู
อืม
ไปดีในไหนลืมแล้ว
สู้สู้ลุก ลุก สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ทุทุเขาจะกินนมนะทุ
เดี๋ยวอยากกินนมเร็ว
จะกินนมนะจะกินนมนะถูกไหม
ยังหาแล้วบอก
หาเนมหานมหัวแล้ว
พี่พี่ กินกินนมอยู่พี่พี่พี่ฮัมกินนมอยู่พี่ ทุสิทุสิ
ดูเร็ว
มานมมาเลยหานมมันผู
อืม จ้ะ อืมเอามาเอามา อืม
เอามาเบิ่งบ่
นี่นะมันมันกิน
เดี๋ยวเขาลบมาเลยซา
มา เดี๋ยวกัน
มันเนาะ ต้มก็เป็นมันนะ
เนี่ยต้นชื่อมันนะ
อืม
หืม
อืมจะหาย
กันเขาเขาบอกควรเนาะ บ่แม่นติ ผู้สาวนะ
ไม่ใช่เขาเกี่ยวเลยบ่
อืม
เขาเขาเขาก็สู้ความห้ามแล้ว เขาก็ต้องกล่าวความห้าม
มันเขาปนลาย
อืม
มันเหม็นมันสุกหมดแล้ว
มันคนร้ายมันร้ายสัตว์แล้วแม่ว่า
อืม
ยืนดูยืนดูตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่โดมปุ๊ตั้งไข่โดมหมายถึงจุด
ลองทำครับ
ตั้งไข่โดมหมายถึงจุด
จันหนึ่งชุกจันหนึ่งบ่ทันชุกอ่ะ
ข่าวธรรมดาเนี่ยข่าวที่ก็จะซีปนกันในเหล่าเลยนะ
อืม ของหลงเนาะ
รวมกระปุกนะ
จะเป็นเหตุที่สัง อืม
เหยียบจานน่าเด้อ จานบินบอก
บลินไป ไปลิ้นไปลิ้น หาลิ้นถูก ใช่ไหม อย่าบ่นอย่าบ่น ไปลิ้นเด้อ ไปลิ้นกินนมไปให้ใช้นมนะ นมหำเด้ เบิ่ง
โอ้ย
อื
อืม
ม
จานไหล มันได้จานไหลเห็นบ่
เออหายจานเหมือน
หายมันจานอ่ะ หายมันโหลดจานอ่ะมันพาไหลนะ
กินไปแล้วจนเผ็ด จนเผ็ด พักอะไร ไปเลยนะมา ไม่ให้แม่เห็นไหม
อย่าดื้อฮะ
เขาที่
เออปูไปใช้เนาะมันช่วยสบายแล้ว ปูไปร่วม
อืม รวม เขารวมเคย
อืมประกาศ
หน่อย
สุดยอด
เดี๋ยว
เผ็ด
อย่าบ่เผ็ดเถอะฮะ เอาไว้อะ
อืมเอาได้กับตัวเลยบาทเลย
อันแล้วคอยกินคอยเป็นที่เจ้าอันแล้วเขา
เอาว่าเอาไปขึ้นสมอง
หักไม่หักแซ่บอยู่
แล้วก็ลูก เพื่อ ก่อนกินเลยทั้งหน่อยทั้งยัง ยังไงยังอีก
ไม่ได้เลยเปล่า
อันนี้ อืม อืมข้าคอเด้อ
บุกกินหรอก
มันคายถึงบ่
อืมกระโดด
อ๋อ
มันที่บ่มักอื่นหยังหรอก กินขยำเกี่ยวอะไรคือกินเบิด
อืมอืม
หาย
อืม
ค่ายพิมพ์ ค่ายค่าย ค่ายออนในป่าเลย
ถั่วก็บ่มีสารพิษหยังหรอก
อืม
ถั่วธรรมชาติ
ธรรมชาติ ตูดนั่นแหละ อยู่ฉลาม
มันเข้ามาปั่นแล้วเนาะ อ่ะลงท้ายเข้ามา
คนแรกแล้วคนแรกอะบอก
อืม
แล้วเฮ้ยคนมาแล้วกับหอยปั่นนั่งคนน้ำแล้ว
อืม
แล้วก็
สวัสดีพี่น้อง
มาหัดมาหัดทางลูกมาหา
อ่า
อย่าดื้อนะ
เราตัดสินเลยค่ะ เราตัดสินเลยบัดเขาค่ะ
พี่ดื้อ
เกี่ยมหาไม่ใช่ เกี่ยมเด้ เกี่ยมเด้ หึ
เราต้องมาก่อน มีวิตามินมา ว่าอาหารยังบ่พอห้ามว่าเกลือปลาน่ะ เกลือใหญ่น่ะ
ฮะ
ว่าอาหารยังบ่พอห้าม เกลือปลาน่ะ ปลาห้ามน้ำสิหวานลงมันน้ำสิใส่ปลาก็ใหญ่
เบิดเอาทำมาเกลือมา
ชี้เขาแล้วเอาห้ามมานำเด้อ เขาหลอกเพลง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งแม่จะปล่อยปล่อยเกลือไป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  เอ๊ะ
มันก็แซ่บอยู่แต่เจ็ดที่จะมันหยาบไปนะ
หยาบลิ้น
โอ้เดี๋ยว ผมจะได้ เมื่อไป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  โอ้กูจะโคตรกูโลกใช่แล้วเนาะ
อืม
ที่เรื่องที่เล่ามาอะไร
เป็นตัวเลยนะเลย มันคนก็ไว้อยู่ได้มัน มันเริ่มถึงกะยังว่าถึงกะเลย นมที่สั่งมาเบิ่งอะ พอกันใหม่เป็นไง
ขอบคุณหลายๆนะปะลุงสบายดี
เพิ่นกินเบิดมื้อละเป็นแพ็คเพิ่นบ่
แพ็คไปแล้ว
มื้อละแพ็คปลายพุ่นเด้อเพิ่นกินคุมื้อนี้
ไป
มันหน่อยละ มันเป็นแพ็คหน่อยเลย